ตามต่ออีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ อย่าลืมนะคะ สิวอุดตันที่ฝังลึกอยู่ในชั้นผิวของเราจะเกาะกินไว้นานมากๆเลย ทั้งหัวปิดหัวเปิด กดออกนะคะ จะได้หาย อีกทีหนึ่งนะคะ นะ ออกได้สุด ออกได้หมดจริงๆ น้องโมรับโทรศัพท์ให้ครูหน่อยลูก ในเม็ดที่เรากด
กดสิวเพชรบุรีสองอ่ะคุณกุ้ง
อ่ะรับเลยค่ะลูก
เปิดลำโพงไหมคะ
จ้ะคุยเลยลูก กดกี่โมงอ๋อ น้องเฟิร์น
น้องเฟิร์นใช่ไหมคะ
อ่า วันนี้พี่กุ้งมีสอนค่ะลูก
วันนี้พี่กุ้งมีสอนค่ะ ไม่ได้รับกดสิวใช่ไหมคะพี่กุ้ง
คือรับแต่คนเยอะน้องเฟิร์นโอเคไหม
รับแต่ว่ามีมีคนเยอะนิดนึงน้องเฟิร์นโอเคไหมคะ กี่โมงคะคุณกุ้ง
บ่ายสองค่ะ
บ่ายสองค่ะ ได้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ไหวไหมครับ น้องนิ่งมากเลย อันนี้มีอักเสบนิดนึงปึ๊บ อีกทีหนึ่ง นะคะ นิดนึงนะคะ ตรงข้างๆน้องจะเกร็งเล็กน้อย เดี๋ยวพี่กุ้งขอเก็บไว้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกุ้งเก็บให้ ก็คลิปเพียงพอเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ หลังจากการกดสิวออกนะคะ เราไม่ลืมเช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืชนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวละลายสิวค่ะ ทำให้หัวสิวหลวมและกดออกได้ง่าย มาร์กลดแดงให้ผิวด้วยตัวอะโลเวราเจลเป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิว มาร์กลดการอักเสบการระบมผิวหลังจากการกดสิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ ช่วยสมานแผลฆ่าเชื้อสิว และคุมการเกิดสิวใหม่ให้เราด้วยนะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ